ครับต้องบอกว่ามาอยู่ในบรรยากาศตรงนี้นะครับ เป็นบรรยากาศที่ สวยงามมากๆนะครับ ผมชอบต้น จามจุรีแล้วก็ต้นฉำฉาต้นนี้ นะครับสองต้นนะครับ เป็นมีต้นใหญ่ต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีต้นเล็กอีกต้นหนึ่งตรงนี้ แต่ว่าไม่เล็กนะ <laughs> ที่บอกว่าเล็กคือเล็กกว่าต้นใหญ่เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเขาก็พอๆกันนะครับ อันนี้ แล้วก็บรรยากาศที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ สวยมากๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆเห็นเรือนยอดของเขานะครับ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาต้องบอกว่า สวยงามมากจริง ๆนะครับ ไม่ว่าเราจะหันไปทาง มุมไหนมุมใดนะครับ ก็ให้เห็นถึงความร่มรื่นความร่มเย็นของ ต้นจามจุรีหรือว่าต้นฉำฉาต้นก้ามปูตรงนี้นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ อันนี้เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ